ครั้นเมื่อได้ช่วยสองแฝดได้หลุดพ้นจากบ่วงความแค้นแล้ว พระดลก็ได้กลับมาตามเป้าหมายของตัวเอง ออกจาริกธุดงค์ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงปลายทางแห่งโมกขธรรม หรือธรรมแห่งการพ้นทุกข์ ปราศจากกิเลสทั้งปวง โดยใช้หลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการนำทางสิ่งนั้น การออกเดินทางไม่ได้มีเร็วไปหรือช้าเกินไป เพราะสิ่งเดียวที่ภิกษุสงฆ์รูปนี้ใฝ่หาคือการหลุดพ้นเท่านั้น ในเวลาย่ำเย็น พระดลก็เห็นว่าควรหยุดพักและหาที่ปรากฏเสียก่อน พอดีกับสายตาเหลือบไปเห็นพื้นที่หนึ่งดูสะอาดตา มีบริเวณกว้างที่คาดว่าคงเหมาะแก่การบำเพ็ญภาวนา หรือการเดินจงกรมได้เป็นอย่างดี พระดลจึงตัดสินใจปักกลดตรงนั้น พอถึงเริ่มค่ำก็เริ่มปฏิบัติตามกิจของสงฆ์อย่างที่เคยทำ ทุกอย่างดำเนินเช่นอย่างที่เคยเป็น กระทั่งพระอาทิตย์ตกดินเข้าสู่ช่วงเวลากลางคืน ในขณะที่พระดลกำลังตั้งจิตฝึกสมาธิ ก็รู้สึกว่ามีคนจ้องมองอยู่ตลอด บางทีก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินไปมา แต่ภิกษุหนุ่มก็หาได้สนใจ ไม่แม้แต่จะลืมตามอง เพียงแค่รับรู้ถึงการมีอยู่ของอะไรบางอย่าง แต่ไม่ได้กระทำหรือแสดงท่าทีอะไรออกไป ในคราแรก พระดลกะว่าจะอยู่ที่นี่ไม่นานนัก พักแรมเพียงสักคืนก็จะออกเดินทางต่อ แต่เมื่อเช้ามีชาวสวนบังเอิญเดินผ่านมา ก็ได้เข้ามากราบไหว้ พูดคุยกันเล็กน้อย ก็ทราบข่าวจากชาวสวนว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะมีงานบุญฉลองของหมู่บ้านหลังเขา ชาวสวนคนนั้นจึงนิมนต์ขอให้พระดลอยู่ที่นี่เสียก่อน เพื่อทำพิธีและเป็นที่พึ่งพาของชาวบ้าน ซึ่งพระดลก็ไม่ได้ขัดศรัทธาของชาวสวนแต่อย่างใด แต่กลับแปลกใจในคำพูดของชาวสวนมากกว่า
หลวงพี่ปักกลดที่นี่หรือจ๊ะ ฉันว่าหากไม่ได้ผิดกฎของสงฆ์ในทางใด ฉันแนะนำหลวงพี่เปลี่ยนที่ปักกลดดีกว่าจ้ะ อย่ามาอยู่ตรงนี้เลย
มีอะไรหรือเปล่าโยม สีหน้าของชายชาวสวนดูกระอักกระอ่วนไปในทันที คล้ายกับว่าไม่อยากเล่าอะไรมากนัก แต่เมื่อปล่อยให้ความเงียบเกิดขึ้นสักพัก ชายชาวสวนก็ได้เอ่ยต่อ
จริงๆ ทุกเช้าฉันจะมาที่นี่ มาทำความสะอาดพื้นที่ตรงนี้ไว้จ้ะ ท่านเศรษฐีสั่งเอาไว้ ที่ที่หลวงพี่อยู่เป็นของเขา เขาหวงที่ตรงนี้มาก ฉันไม่อยากให้หลวงพี่มีปัญหา
อาตมาไม่เคยมาที่นี่ จึงไม่รู้ว่าที่ไหนมีเจ้าของ แล้วเจ้าของเขาไปไหนล่ะ
ก็อยู่แถวนี้แหละจ้า
พูดคุยกันอีกเพียงไม่กี่ประโยค ชายชาวสวนก็กราบลาก่อนจะกลับบ้านไป เมื่อตกดึกอีกคืนพระดลก็ได้ยินเช่นเดิมไม่ว่าจะเป็นเสียงฝีเท้าที่เดินไปมาหรือความรู้สึกที่กำลังถูกจ้องมองแต่ครานี้พระดลกลับรู้สึกได้ว่าสายตาคู่นั้นมิได้มาแบบเป็นมิตรหรืออยู่ในช่วงอารมณ์ที่ปกติ เวลาผ่านไปสักพักพระดลที่กำลังจิตมั่นอยู่ในศีลก็รับรู้ว่ามีอะไรบางอย่างค่อยๆคลืบคลานเข้ามาใกล้แต่ถึงกระนั้นพระดลก็ไม่แม้แต่จะลืมตา โยมเองสินะที่เป็นเจ้าของที่นี่ สิ้นคำพูดของพระดลก็ปรากฏร่างของชายวัยกลางคนคนหนึ่งสภาพของเขาดูแย่มากกว่าจะเรียกว่าคนปกติสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธจ้องมองพระดลไม่ละวางตาพอมองไปที่พื้นก็มีแต่สัตว์เลื้อยคลานมากมายไม่รู้ว่ามาจากที่ไหนเต็มไปหมดกำลังตรงเข้ามาที่พระดล พระดลทำเพียงมองสัตว์เหล่านั้นก่อนจะหลับตาลงชั่วครู่ไม่นานสัตว์เหล่านั้นก็กลายเป็นของมีค่ามากมายก่อนจะหายลงไปใต้พระสุธา
ออกไปอย่ามายุ่งกับสมบัติข้ากว่าจะได้มันมาแต่ละชิ้นข้าต้องเหนื่อยแค่ไหนใครจะเข้าใจ
ไม่มีอะไรเป็นสิ่งที่จีรังหรอกโยม วิญญาณของโยมเองก็เช่นกันปล่อยวางเสียเถิดเลิกหลอกหลอนผู้คนได้แล้ว ไม่รู้ว่าพระดลทราบเรื่องได้อย่างไรแต่อิทธิฤทธิ์ของผีเฝ้าสมบัติตนนี้ก็ทำเอาชาวบ้านหลายคนเป็นบ้ากันมานักต่อนักด้วยความที่กลัวว่าสมบัติของตนจะถูกใครขโมยไปผีตนนี้ก็เฮี้ยนเสียจนไม่มีใครกล้าออกจากบ้านหลังพระอาทิตย์ตก
อย่ามาสอนกู
ด้วยความโกรธวิญญาณของผีเฝ้าสมบัติก็พุ่งเข้าหาพระดลในทันทีหากแต่กลับไม่สามารถเข้าถึงพระดลได้เพราะเขาชะงักไปเสียก่อนที่จะถึงตัวพระดลด้วยภาพเบื้องหน้าที่ปรากฏแก่สายตาผีเฝ้าสมบัติไม่เห็นพระดลอีกต่อไปแต่กลับเห็นหญิงสาวนางหนึ่งหน้าตาที่ถอดแบบจากเขาไม่มีผิดเพี้ยนจากความโกรธที่สุมอยู่ในอกกลับกลายเป็นความห่วงหาอาทรลูกสาวเพียงคนเดียวกำลังนั่งร้องไห้ปานจะขาดใจต่อหน้าพิธีไหว้ศพของมารดาภรรยาของเขาเอง
หนูขอโทษนะแม่ ถ้าหนูตั้งใจช่วยแม่ทำงานมากกว่านี้ เราก็คงไม่ต้องลำบาก เราก็คงจะมีเงินมากกว่านี้ แม่ก็คงไม่ต้องมาทำงานหนักจนป่วย หนูขอโทษจริงๆ
รินลูกพ่อรินได้ยินพ่อไหม
วิญญาณของชายหนุ่มตะโกนออกไปแต่ก็ไร้การตอบกลับลูกสาวไม่ได้ยินเสียงแม้แต่เสียงของพ่อตัวเองก่อนที่ภาพจะตัดมาในตอนที่ลูกสาวของเขากำลังร้องไห้มองบ้านเพียงหลังเดียวที่เหลืออยู่กำลังจะถูกยึดไปจากเจ้าหนี้
นั่นมันบ้านของฉันนี่ไม่นะพวกเอ็งจะทำอะไรบ้านข้าของลูกสาวข้า
แต่ก่อนที่วิญญาณของเขาจะถึงตัวลูกสาวภาพทุกอย่างก็หายไปราวกลับไม่เคยเกิดขึ้นกลับกลายเป็นพระดลที่ยังยืนอยู่ที่เดิม โยมเคยนึกถึงคนข้างหลังบ้างไหมว่าเขาจะอยู่กันยังไง โยมจากไปทั้งที่ไม่ได้บอกอะไรกับลูกสาวและภรรยาตัวเอง รู้หรือเปล่าว่าพวกเขาลำบากพวกเขายังอยู่แล้วโยมล่ะโยมไม่อยู่แล้วแต่กลับยังหวงสมบัติเหล่านี้มากกว่าครอบครัวงั้นหรือ หากโยมรักและห่วงพวกเขาก็ปล่อยวางและมอบสมบัติพวกนี้ให้อยู่ถูกที่ไม่ใช่เก็บไว้กับตัวเองที่ตายไปแล้วเอาไปทำอะไรไม่ได้ วิญญาณของเขาร้องไห้สะอื้นหนักก่อนจะคิดได้ว่าเขามัวแต่ห่วงสมบัติที่ไร้ค่ายามเมื่อตนตายไปแล้วแต่กลับไม่คิดจะห่วงคนข้างหลังที่ตนทิ้งเอาไว้ทั้งที่สมบัติมีตั้งมากมายแม้ตนและภรรยาจะแยกทางกันไปนานแต่เขาก็ไม่น่าปล่อยให้เธอและลูกสาวต้องลำบากแบบนั้นแทนที่ตอนที่อยู่จะจัดการอะไรได้ดีมากกว่านี้เอาแต่ห่วงน้ำพักน้ำแรงจนลืมคนข้างหลัง
พ่อขอโทษลูก พ่อขอโทษ
ก่อนหน้านี้ที่คนสวนจะขอตัวกลับคนสวนได้เล่าเรื่องราวของวิญญาณตนนี้ก่อนที่จะตายเพราะตนเคยรับใช้ให้กับเศรษฐีคนนี้มาก่อนเลยพอจะรู้บ้างว่าแยกทางกับภรรยาไปนานแล้วและภรรยาก็ได้นำลูกสาวไปด้วยส่วนตัวของเศรษฐีเองก็ใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขเพราะเป็นคนที่มีทิฐิสูงคิดถึงลูกเมียแต่ก็ไม่ยอมง้อไม่ติดต่อไปหาเพราะจากกันไม่ดีเท่าไหร่และด้วยความที่อยู่ตัวคนเดียวไม่มีทายาทให้สืบทอดก็ห่วงสมบัติมากจนตายไปก็ไม่ยอมไปไหนพระดลก็เลยพอจะรู้เรื่องราวคร่าวๆ หลังจากคราวนั้นวิญญาณของเศรษฐีก็ได้ขอร้องให้พระดลช่วยส่งมอบทรัพย์สมบัติส่วนหนึ่งให้แก่ลูกสาวส่วนอีกส่วนหนึ่งก็ฝากฝังรบกวนพระดลให้ช่วยวานคนสวนนำที่เหลือไปแจกจ่ายชาวบ้านที่เขาขาดแคลนให้เกิดประโยชน์มากที่สุดและยังเป็นงบสำหรับร่วมในการจัดงานบุญของหมู่บ้านก่อนจะกราบลาพระดลด้วยความศรัทธาจากใจจริงและยอมปล่อยวางจากไปในที่สุด